ถามว่าทำไมผมจึงตั้งสมมติฐานนะครับว่านายกต้องยุบสภาก่อนหน้านี้ อันเนื่องมาจากนะโดยอันดับแรกเลยที่คนอาจจะลืมไปว่ารัฐธรรมนูญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยแน่นอนมันเป็นปัญหามากในการบริหารจัดการบ้านจัดการเมืองนะแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันลงตัวในแง่สถาปัตยกรรมอำนาจของชนชั้นนำที่เขาใช้เวลา ยี่สิบ ปีในการออกแบบดีไซน์จนลงตัวกับเขาผ่านการปฏิวัติรัฐประหารสองรอบพอเป็นเช่นนี้ปั๊บนะฮะการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจึงเป็นไปด้วยความยากลำบากมากๆซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตอนวาระสองเนี่ยโดยเฉพาะในมาตราที่เกี่ยวข้องกับสวเนี่ยเริ่มเป็นปัญหาซึ่งมันแสดงว่าชนชั้นนำหรือว่าเครือข่ายอำนาจเก่าเนี่ยไม่ต้องการให้แตะต้องมาตราหรือว่าไม่ให้ต้องไม่ไม่ต้องการแตะต้องรัฐธรรมนูญปีหกสิบ
การเมืองไทยค่ะเข้าสู่จุดหักเลี้ยวกระทันหันค่ะเนื่องจากนายกอนุทินชาญวีรกูลตัดสินใจประกาศยุบสภากลางดึกของคืนวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะแน่นอนว่าการยุบสภาครั้งนี้นะคะจะต้องส่งผลกระทบตามมาด้วยกันหลายทางค่ะอย่าลืมว่าสถานการณ์เวลานี้ไทยกำลังติดพันอยู่กับการรบกับกัมพูชาค่ะนอกจากนี้นะคะรัฐบาลก็ยังคงต้องเดินหน้ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและที่ลืมไม่ได้นะคะสถานการณ์ไทยในส่วนของการค้าค่ะเรายังคงต้องมีการเจรจาภาษีกับทางสหรัฐอเมริกาค่ะวันนี้สยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์ค่ะชวนมาพูดคุยกับอาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวค่ะอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะอาจารย์จะประเมินถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาตลอดจนเปิดปมเบื้องลึกเบื้องหลังการตัดสินใจของนายกอนุทินค่ะและท้ายที่สุดนะคะอาจารย์จะฟันธงว่าการยุบสภาครั้งนี้ใครได้ประโยชน์และใครเสียหายมากที่สุดค่ะ อยากจะให้อาจารย์ประเมินแบบนี้ค่ะการยุบสภาอาจารย์ต้องต้องถามแบบนี้ก่อนค่ะว่าอาจารย์แปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้ไหมคะอยู่ๆนายกก็ประกาศยุบสภาผ่านทาง
อืม
เฟซบุ๊ก
ครับคือผมไม่ได้แปลกใจนะครับเลยถ้า มองในสถานการณ์ทางการเมืองผมยังเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับบางฉบับว่าวันที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ยเป็นวันที่นายกต้องตัดสินใจจะปล่อยให้ถึงวันที่สิบสองธันวาไม่ได้ถามว่าทำไมผมจึงตั้งสมมติฐานนะครับว่านายกต้องยุบสภาก่อนหน้านี้อันเนื่องมาจากนะโดยอันดับแรกเลยที่คนอาจจะลืมไปว่ารัฐธรรมนูญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยแน่นอนมันเป็นปัญหามากในการบริหารจัดการบ้านจัดการเมืองนะแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันลงตัวในแง่สถาปัตยกรรมอำนาจของชนชั้นนำที่เขาใช้เวลา ยี่สิบ ปีในการออกแบบดีไซน์จนลงตัวกับเขาผ่านการปฏิวัติรัฐประหารสองรอบพอเป็นเช่นนี้ปั๊บนะฮะการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจึงเป็นไปด้วยความยากลำบากมากๆซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตอนวาระสองเนี่ยโดยเฉพาะในมาตราที่เกี่ยวข้องกับสวเนี่ยเริ่มเป็นปัญหาซึ่งมันแสดงว่าชนชั้นนำหรือว่าเครือข่ายอำนาจเก่าเนี่ยไม่ต้องการให้แตะต้องมาตราหรือว่าไม่ให้ต้องไม่ไม่ต้องการแตะต้องรัฐธรรมนูญปีหกสิบนี่คือเป็นเรื่องหลักใหญ่ใจความที่ผมคิดว่าพรรคภูมิใจไทยเขาก็รู้นะครับแต่เขาให้เกมนี้ ผู้เล่นก็คือสวและประการต่อมาผมประเมินนะครับว่าเขารู้ดีว่ามันจะมีการหักหลังกันอีกนะครับของพรรคการเมืองบางพรรคกับเครือข่ายสแกมเมอร์ที่ต้องการล้มรัฐบาลอนุทินด้วยการอภิปรายไม่ไว้วางใจในมาตราหนึ่งห้าหนึ่งในปลายเดือนธันวาหลังจากวาระสามผ่านเพื่อที่จะทำให้ขบวนการสแกมเมอร์เนี่ยไม่ถูกปราบปรามนะฮะและก็ทำให้พรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยสามารถได้อำนาจทันทีโดยไม่ต้องเลือกตั้ง
อืม
รัฐบาลยังสามารถยื้อเวลาไปได้อีกหนึ่งปีตามวาระของสภาอันนี้ครับเลยเป็นจุดชี้ขาดที่ทำให้ในทางการเมืองอนุทินเลยต้องยุบสภาเสียก่อนเพราะว่าปล่อยให้ถึงวันที่สิบสองนะเกมจะเปลี่ยนเนื่องจากอยู่ในสมัยสามัญนะฮะสภาวาระสามผ่านเสร็จปั๊บพรรคการเมืองไม่มีพันธสัญญาใดๆกันทั้งสิ้นก็สามารถยื่นอภิปรายในมาตราหนึ่งห้าหนึ่งได้เลยครับ
อืม
อาจารย์คะน่าสนใจค่ะว่าในการยุบสภาครั้งนี้ค่ะที่สุดแล้วนะคะพรรคไหนถือว่าได้ประโยชน์นะคะแล้วก็เสียหายมากที่สุดค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาชนหรือแม้แต่พรรคเพื่อไทยค่ะ
มันสำหรับผมนะเสียหมดนะพรรคภูมิใจไทยก็เสียนะครับในฐานะที่เป็นพรรคที่โดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ทำตามข้อตกลงสัญญา
อืม ค่ะ
เอ็ม โอ เอ นะครับทั้งที่สัญญา เอ็ม โอ เอ นั้นมันไม่ได้เขียนถึงเรื่องท่าทีของสวแต่สังคมมองว่าความใกล้ชิดระหว่างพรรคภูมิใจไทยน่าจะส่งสัญญาณกับสวได้การยุบสภาแบบนี้พรรคภูมิใจไทยก็เสียแน่นอนพรรคส้มนะถึงแม้ว่าตัวเองเหมือนกับถูกหักหลังทุกอย่างทั้งที่ทำตามหลักการก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ทันเกมทางการเมืองของพรรคภูมิใจไทยพรรคแดงเองนะครับก็ใช้จังหวะเนี่ยพยายามที่จะสะสมสร้างคะแนนนิยมขึ้นมาบ้างว่าเห็นไหมบอกแล้วเตือนแล้วว่าอย่าไปจับมือกับพรรคภูมิใจไทยแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับในความได้เปรียบต้องยอมรับว่าพรรคภูมิใจไทยยังมีความได้เปรียบในฐานะที่เป็นรัฐบาลรักษาการนะ สามารถทำอะไรได้ตามปกตินอกจากเรื่องสำคัญสำคัญสองก็เตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับมากพอสมควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขับเคลื่อนนโยบายที่กระตุ้นเศรษฐกิจระดับฐานรากนะครับเรื่องการดูดบ้านใหญ่สสนักเลือกตั้งประจำจังหวัดเข้ามาอย่าได้อย่างคับคั่งและพร้อมเพรียงและมั่นใจว่าหลังจากนี้ไปจะมีสสจำนวนหนึ่งไหลมาจากพรรคการเมืองบางพรรคและที่สำคัญนะการเกิดกระแสนะครับสำคัญและคือการจัดการปัญหาระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชาเนี่ยที่มันรู้สึกว่ามีประสิทธิภาพทำงานเชิงรุกได้ดีกว่ารัฐบาลแพทองธารในข้อวิพากษ์วิจารณ์หมดนะพรรคภูมิใจไทยก็ยังดูมีภาษีกว่าทุกพรรคถ้ามันมีการเลือกตั้งอะครับ
อาจารย์แล้วโอกาสจะเป็นของพรรคอื่นๆด้วยไหมคะ โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ที่อาจจะไม่ได้ถึงร้อย แต่ว่าก็น่าจะมากกว่าครั้งที่ผ่านมา โอกาสนี้จะเอื้อไปถึงขั้วสีฟ้าด้วยไหมคะอาจารย์
มีโอกาสนะครับถ้าคุณอภิสิทธิ์สามารถบริหารการท่าทีในพรรคตัวเองได้ เนื่องจากเห็นแล้วว่าการกลับมาของคุณอภิสิทธิ์นะฮะแนวนิยมของพรรคดูดีขึ้นแต่จุดอ่อนของพรรคประชาธิปัตย์ก็คือบรรดาสสในพรรคที่มีภาพลักษณ์ทางการเมืองตกต่ำพฤติกรรมต่างๆที่คนรับไม่ได้แล้วในสัญญาณที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจหนึ่งห้าหนึ่งก็ยังมีสสพรรคประชาธิปัตย์บางคนที่จะร่วมด้วยก็มีเพราะเป็นแบบนี้ปั๊บนะครับลำพังแค่อภิสิทธิ์ไม่พอถ้าอภิสิทธิ์นะครับอยากจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะสะสมคะแนนนิยมของพรรคคุณอภิสิทธิ์ต้องไปจัดการให้ตัวเองมีอำนาจสมบูรณ์ภายในพรรคเพราะตอนนี้อำนาจจริงๆไม่ได้อยู่ที่คุณอภิสิทธิ์อำนาจจริงๆไม่ได้ที่เลขาธิการพรรคอำนาจจริงๆอยู่ที่คู่อำนาจเก่าในพรรค
อืม อืม
ที่ยังมีสสในมืออยู่ยี่สิบคนนั่นคือกลุ่มคนที่มีอำนาจอภิสิทธิ์เป็นเพียงแค่เหมือนกับหุ่นเชิดของคนกลุ่มนี้อยู่ครับ
อืม
นอกจากอภิสิทธิ์รู้สถานการณ์ตัวเองก็ต้องทำให้ตัวเองมีบทบาทอำนาจจริงขึ้นมา
โอ้โฮ อาจารย์ โจทย์ก็ยากเหมือนกันนะคะอาจารย์
ใช่ครับก็คือถ้าสังเกตดูนะกลายเป็นคุณอภิสิทธิ์คนเดียวที่ที่แบกอยู่ตอนนี้ครับแล้วในทีมรู้ว่าตัวเองเขาไม่ได้มีอำนาจก็คืออีกสสในฝั่งของทีมเก่าทั้งนั้นที่คุมสภาพพรรคอยู่ครับ
นอกจากนี้นะคะ ประเด็นที่น่าสนใจค่ะในเรื่องของการยุบสภาค่ะ หลายคนจับตาแล้วก็มีคำถามค่ะ การยุบสภาครั้งนี้นะคะ จะส่งผลกับสถานการณ์ความมั่นคง ชายแดนไทยกัมพูชาด้วยหรือไม่
สองเรื่องครับก็คือถามว่ากระทบไหมนะในการบริหารจัดการเนี่ยผมว่าไม่กระทบเพราะว่าส่วนหนึ่งถ้าเราดูวิธีการทำงานของรัฐบาลอนุทินเนี่ยเขาเหมือนกับแบ่งงานกันชัดว่าให้เป็นความรับผิดชอบของกองทัพในการดำเนินการแล้วรัฐบาลนะครับที่ถูกเรียกว่ารักษาการจริงๆไม่มีนะรักษาการรัฐบาลก็ยังทำหน้าที่ปกติก็ยังสามารถบริหารจัดการนะครับแล้วก็บางอย่างก็อาจจะใช้เป็นโอกาสเพื่อรักษาท่าทีทางการเมืองได้ด้วยว่าตอนนี้เป็นรัฐบาลที่ไม่มีอำนาจเต็ม
ค่ะ ค่ะ
ใดๆก็ไม่สามารถตัดสินใจได้เต็มที่ก็คืออาจจะใช้เป็นข้ออ้างในการบริหารจัดการสถานการณ์ได้
อืม อืม
แต่ในการสั่งการเนี่ยผมคิดว่ากองทัพก็สามารถดำเนินการได้นะครับเพียงแค่กังวลใจว่าในสถานการณ์ที่มันไม่รู้ว่าจะมีจุดจบยังไงเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบต่อวันเลือกตั้งอะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่านะวันเลือกตั้งหลังจากนี้ไปเนี่ยสุดท้ายก็คือวันที่แปดกุมภาพันธ์แล้วในพรบการเลือกตั้งก็บัญญัติไว้ชัดว่าจะต้องเลือกภายในวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักรคำถามก็คือแล้วมันถ้ามันเกิดเหตุวันนั้นเลือกตั้งไม่ได้อะครับมันมีโอกาสมากที่จะทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ
ค่ะ โอ้โฮ อาจารย์ก็แบบนี้มีการยุบสภา แต่การเลือกตั้งอาจจะยังไม่เกิดขึ้น
คือมันต้องไปต่อคือมันการเลือกตั้งมันต้องเกิดปัญหาคือพอยุบสภาเสร็จปั๊บมันต้องมีจัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จ
ค่ะ
นะไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าวันนะครับและไม่เกินหกสิบวันคือพูดง่ายๆว่าหลังจากนี้ประมาณสักสิบปั๊มเดี๋ยวก็จะมีเรื่องไอ้พรกเลือกตั้งว่าจะให้ไปสมัครวันไหนยังไงคือไม่เลือกไม่ได้ครับแต่พอเลือกพอประกาศเสร็จปั๊บมันจัดการเลือกตั้งไม่ได้นี่จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
ค่ะ โอ้โฮ
สำหรับประเด็นการเจรจานะคะ เรื่องภาษีค่ะ ระหว่างไทยกับสหรัฐ จากนี้จะเดินหน้ากันต่อไปอย่างไรนะคะ
นี่ต้องตีความครับว่าการตัดสินใจเป็นเป็นเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจหรือเปล่า เพราะว่าในครม.ที่เป็นต่อเนี่ยหลังจากรัฐบาลยุบสภาเนี่ยก็จะทำเรื่องใหญ่ๆไม่ได้อยู่สองสามก็คือหนึ่งเรื่องการตัดสินใจเก็บโครงหรือว่างบประมาณขนาดใหญ่ ซึ่งอันนี้ต้องไปตีความว่ามันเกี่ยวคำว่าภาษีกับอเมริกาเนี่ยเป็นเรื่องงบประมาณหรือไม่ คือถ้าไม่เกี่ยวก็ทำได้ แต่ถ้าถูกตีความว่าเกี่ยวก็ไม่ได้
ค่ะ อาจารย์แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดทรัมป์เนี่ยค่ะพูดผ่านสื่อต่างประเทศบอกว่าจะต่อสายถึงคุณอนุทินในเรื่องของสถานการณ์ไทยกัมพูชาบอกว่าให้หยุดยิงแบบนี้ทรัมป์จะต้องยังคงต้องโทรมาหาคุณอนุทินอีกไหมคะ
ครับ ต้องต้องโทรครับต้องโทรแต่คุณอนุทินก็สามารถอ้างได้ว่าโอเคละตัวเองในฐานะที่เป็นนายกอยู่ในช่วงหลังยุบสภาเนี่ยถึงแม้ว่าหลายๆอย่างก็ทำได้แต่แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องกระทบความมั่นคง
อืม อืม ค่ะ
ระดับภาพรวมน่าจะให้รัฐบาลที่มีอำนาจเต็มก็คือใช้เป็นข้ออ้างได้ครับคือถ้าเขาสั่งแต่ใช้เป็นอ้างได้ว่าเอ๊ะตัวเองอำนาจมันยังไงมันมันไม่ไม่เหมาะสมในเวลานี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ประเด็นสุดท้ายอาจารย์สถานการณ์แบบนี้ค่ะมีการยุบสภาแต่ว่าการเลือกตั้งก็อาจจะยังไม่เกิดขึ้นมีหลายคนประเมินไปว่าจะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดช่องว่างอำนาจแทรกซ้อนอะไรขึ้นมาหรือเปล่าบ้างก็ว่าบ้างก็บอกว่าไม่ต้องมีรัฐประหารแต่ว่ามันเป็นรัฐประหารอีกรูปแบบหนึ่งหรือเปล่า
ครับ รัฐประหารในการฉีกรัฐธรรมนูญนั้นผมคิดว่าคงจะไม่เกิดขึ้นเพราะอย่างที่บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันลงตัวละมันลงตัวสำหรับการปกป้องคุ้มครองผลประโยชน์ของอำนาจเก่านั้นอาจจะมีวิธีการอื่นๆนะครับในการที่จะใช้กฎอัยการศึกอย่างเงี้ยกฎอัยการศึกก็คือรักษาการอำนาจโดยก็คือผบ.นะครับทางทหารก็คือเป็นวิธีการหนึ่งก็คือให้ทหารควบคุมเลยคือมันถามว่าเป็นมีหลักประกันไหมไม่มีหลักประกันนะการเมืองไทยไม่ไม่มีหลักประกันว่าจะไม่เกิดกฎหมายพิเศษหรือนะครับไอการปฏิบัติการพิเศษแต่ผมประเมินว่าถ้ามันจะเกิดจริงๆคงไม่ถึงกับฉีกรัฐธรรมนูญเพราะว่าการฉีกรัฐธรรมนูญปั๊บมันจะทำให้สถาปัตยกรรมอำนาจของชนชั้นนำเนี่ยเสียหายมากเพราะว่าเขาลงตัวแล้วกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ขนาดแก้เขายังไม่ยอมให้แก้เลยแสดงว่าเขาโอเคแล้วล่ะเพราะฉะนั้นถ้ารัฐปฏิวัติผ่านมันต้องฉีก
อืม
พอฉีกปั๊บมันทำให้เขาจะต้องเป็นนับหนึ่งใหม่
พูดถึงภารกิจของพรรคภูมิใจไทยพรรคสีน้ำเงินหลายคนประเมินก่อนหน้านี้ว่าส่วนหนึ่งที่อาจจะไม่เคยมีใครพูดถึงก็คือเรื่องของการทำหน้าที่เป็นองครักษ์พิทักษ์รัฐธรรมนูญฉบับนี้ต่างหาก
ใช่ใช่นี่แหละครับนี่คือสิ่งที่เขาทำผมคิดว่าในสายตาชนชั้นนำเนี่ยผลงานของเขาเนี่ยทำได้ดีกว่าพรรคเพื่อไทย
complete แล้ว
ใช่ครับแล้วก็เป็นพรรคที่เขามั่นใจได้ว่าจะเป็นพรรคในการเป็นผู้เล่นนะครับแทนเขาในสนามการเมืองในระบบรัฐสภาเนี่ยครับ
ค่ะยังไงขอขอบพระคุณอาจารย์โอฬารมากค่ะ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 ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับยินดีครับผมครับครับครับผมครับครับสวัสดีครับ